สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะเราจะมาอ่านนะคะบทที่ 11 นะคะ ช้างน้อยน่ารัก คราวนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่า วันนี้รู้จักคำนำเรื่องมีคำอะไรกันบ้าง โดยการอ่านเป็นคำเลยนะคะ ไม่ต้องอ่านสะกดคำแล้ว เพราะว่าเราอ่านสะกดคำมาหลายบทแล้วนะคะ ให้บทนี้ลองอ่านเป็นคำดูแบบไม่ต้องสะกดนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ยก ค้อง ไม้ตีค้อง ม้วนเสื่อ ม้วนงวง ปรบมือ ปี นี้ นำ ถือ รอ งาน อาย จุ่ม แรก แห่ง เลี้ยง จัด ส่ง คว้า พลาด เพลง ตรง โมง แปรง แต่งตัว ระบายสี ขอบคุณ นักท่องเที่ยว พวงมาลัย ดารา แสนรู้ สุดท้าย สุดแรง น่ารัก ถังสี ลำดับ ต้อนรับ สวยงาม ประธาน จังหวะ จังหวัด จริงๆ แสดง สัญญาณ รายการ จัดระเบียบ ให้นักเรียนอ่านเป็นคำเลยนะคะ วันนี้ ลองอ่านเป็นคำ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ส่งคลิปวิดีโอเข้าในไลน์กลุ่มของห้องเรียนเราเลยนะคะวิชาภาษาไทยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ